สวัสดีค่ะ เรายังอยู่กันที่ในฝันนะคะ ซ่อนไว้ในนิยาย น่าขัน ดิฉันเองก็หยิบมาอ่าน อยากจะรู้เหมือนกันว่า เมื่อตัวเองอายุ 19 คิดอะไร และเขียนเรื่องนี้ได้อย่างไร คือดิฉันเป็นคนที่พอทำงานแล้ว เรื่องไหนจบจะทิ้งเลย เพราะในระหว่างที่เขียนในฝันเนี่ย ดิฉันคิดเรื่องใหม่ละ เรื่องนี้พอจบก็ลงมือทำเรื่องใหม่ และระหว่างทำเรื่องที่สองก็จะคิดเรื่องที่สาม อะไรที่หาข้อมูลมาได้ ก็ลงพร้อมที่จะลงมือทำ กับแรงบันดาลใจ ที่จะให้ทำเรื่องนั้น อย่างเรื่องในฝันนี่ น่าขันตอนนี้ อายุ 84 กลับไปดูผลงานของตน เมื่อ 64 ปีที่แล้ว พอเขียนหนังสือเรื่องนี้ราวๆสัก 20 อยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง คือ เล่าแล้วว่ามันมาจากประวัติศาสตร์สากล และเขาไม่ออกข้อสอบ โมโหตอนที่ไปเรียนธรรมศาสตร์ นั่งเขียนเรื่องนี้ ก็เก็บเอาความรู้ตอนนั้น มาเขียน เล่าแล้วว่าการเก็บความรู้ไม่ใช่เพียงแค่ สนธิสัญญาแวร์ซาย กับสนธิสัญญาตรีอนง แต่ ดิฉันต้องมานั่งอ่านหนังสือ หลักการทูต กับหนังสือของอาจารย์หลวงวิจิตรวาทการ หลักการทูตนี้ของพระองค์วันไวยทยากร ซึ่งท่านตอนนั้นเป็นเอกอัครราชทูต คุณหลวงวิจิตรเล่าว่า คุณหลวงวิจิตรเป็น เลขานุการทูต ท่านก็เล่าว่าพระองค์วันทรงทำอย่างไร ท่าน ทำอย่างไร เป็นการทูตในสมัยที่ มันจะว่าสมัยนี้ไม่ได้เกือบกึ่งโบราณแล้ว การทูตเขาทำกันอย่างไร ดิฉันก็ไปนั่งอ่านหนังสือสองเล่มนั้น มันก็สนุกดี อยากจะรู้ว่านักการทูต เขาพูดอะไรกัน เราได้ยินกระทรวงต่างประเทศเอกอัครราชทูตคนนั้นคนนี้ หรือ ในการข้อตกลงแต่การที่มีข้อตกลงระหว่างประเทศเนี่ย เขาพูดอะไรกัน ท่านคงไม่ค่อยสนใจ แต่ดิฉันบอกแล้วว่าแม่เคยบอกว่า ไม่อีกเอ้ยไปเรียนการทูตเถอะ ตอนนั้นก็ไม่ได้เรียนคือรัฐศาสตร์การทูต เพราะเนื่องจากที่ฉัน พูดจาแม่บอกกับยายบอกยอกย้อน คือใครพูดอะไรมาสามารถย้อนถามเอาคำที่เขาพูด มาย้อนถาม มันเป็นเองค่ะ ของเด็กถ้าเป็นลูกบ้านอื่นก็ตีตายแล้ว แต่เป็นลูกบ้านนี้จะหัวเราะแล้วก็จะอธิบาย อย่างเรื่องนี้ที่เล่าให้ฟังว่า เจ้าชายโอริสา ท่านเป็นนักการทูต เพราะฉะนั้น การที่เราจะให้ตัวละครเป็นนักการทูตได้ เราจะต้องรู้ว่า สำนวนการทูตเขาเป็นอย่างไร อย่างเช่นประโยคที่กล่าวกันว่า ถ้าเป็นนักการทูตแล้ว เขาจะไม่พูดกันว่า no นักการทูตจะพูดเขา yes yes ได้ได้ไม่เป็นไรได้ได้ แต่ yes ของนักการทูตหมายความว่า maybe หรือ perhaps คือได้ได้ได้ที่จริงคือน่าจะได้ภาษาไทยฟังนะคะน่าจะได้ นักการทูตจะไม่พูดคำว่า no ไม่เขาจะต้องเผื่อไว้ครึ่งครึ่งเสมอ แต่เขาบอกว่าถ้าผู้หญิง พูด yes แปลว่า maybe นะคะเพราะฉะนั้น ในส่วนที่เราพูดกันนี้จะต้องไปดูว่า เขาพูดอะไรกัน ฉันก็กลับมานั่งอ่านหนังสือของตัวเองนะคะ บางทีก็ นึกเพิ่งมานึกนะคะว่าเอ๊ะ เขาจะเข้าใจกันไหมนะ เด็กสมัยนี้อยากมีคำอยู่คำว่า อัศวานุ อัศวะนี่ก็มา คำว่าอัศวานุที่ใช้กันนุกนะคะนอ แปลว่าทหารม้าค่ะ ในกระบวนผู้ที่ขี่ม้าตามเสด็จตามภูเขา ก็เป็นหน่วยที่เรียกว่าทหารม้า หรืออัศวานุ กับอีกคันใน ปัจจุบันก็ใช้กัน หมายกำหนดการ ถ้าเป็นปกติข้าราชการ เราใช้คำว่า กำหนดการ แต่เมื่อไหร่มีหมายกำหนดการมีคำว่าหมายนำหน้า แปลว่าเป็นของพระเจ้าแผ่นดินค่ะ พระเจ้าแผ่นดินเท่านั้นจึงใช้คำหมาย กำหนดการ ซึ่งอยู่ในเรื่องนี้ สาเหตุที่ได้ก็เพราะ อาจจะเป็นเพราะทางบ้าน เคยคุ้นกับข้างในมาบ้าง ไม่ใช่บอกว่าเป็นเจ้าหม่อมห้ามหรือคนใหญ่คนโตอะไรหรอก เรียกว่าเคยคุ้น กับคำพวกนี้ ก็จำมา แล้วก็ บอกต่อกันว่า อันนี้ใช้ได้นะ อย่างเช่น เราเช่าใช้กันมาต่อหน้าพระพักตร์ ถ้ายายได้ยินเนี่ยบอกต่อหน้าได้ยังไง ต่อพระพักตร์แปลว่า ต่อหน้า แต่อ่านข่าวกันตอนนี้เห็นต่อหน้าพระพักตร์กันเป็นแถว ต่อพระพักตร์พอไม่ใช่ต่อหน้าพระพักตร์ เพราะฉะนั้นในการเขียนเรื่องนี้ เป็นเรื่องของข้างในติดต่อกัน ก็ต้องระวัง ในเรื่อง สับแสงแต่พี่อ่านมานี่ยัง ไม่พบนะคะว่าตัวเองผิดตรงไหนถ้าขอบอกว่า ตั้งแต่เขียนมา จนถึงป่านนี้ไม่เคยแก้นะคะ มีในนี้เพิ่งเจอคำผิดอยู่หนึ่งคำ เกินมาพิมพ์เกินมา ไม่เคยแก้ ที่ดำรงสำนวนเก่าไว้ ก็เพราะ จะให้เป็นประวัติศาสตร์ของตัวเอง ว่าเมื่ออายุ20เขียนยังไง30ประมาณการเขียนอย่างไรและคิดอย่างไรจนมาถึงขณะนี้84ดิฉันคิดอย่างไรมาถึงตอนสรุปจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงแต่ละอายุนี้ดิฉันคิดอะไร และความคิดไม่เคยหยุดนิ่งเลย มาอ่านดูนะคะ เมื่อเขียน เรื่องในฝันเรื่องการเมือง ก็มี คำพูด ที่เกี่ยวกับ การเมืองอยู่ในนี้ซึ่งสมัยนี้ก็ยังใช้ได้ คือเขาบอกว่านักการเมือง เขาเปรียบไว้ว่า นักการเมือง ยามนั่งยามเดิน ตาหนึ่งจะต้องดูข้างหน้า อีกตาหนึ่งจะต้องดูหลัง แม้แต่ยามหลับ ก็ต้องลืมตาข้างหนึ่งไว้เสมอ นี่เป็นสำนวนไม่ได้แปลว่าจริงๆมองหน้ามองข้างหลังหลับ ไม่นอนไม่หลับต้องลืมตาไม่ใช่ คำนี้นักการเมืองในสมัยโบราณก็บอกว่า เวลาจะพูดจะทำอะไร ทุกอิริยาบถทุกความคิด ต้องดูว่าข้างหน้าคืออะไร พูดแล้วจะมีผลไปย้อนหลังไปไหม มีผลอย่างไรอยู่ข้างหน้า และ อย่าลืมสติ ต้องลืมตา มีสติอยู่เสมอ นี่คือสำนวน ที่เขาสอนนักการเมืองรุ่นเก่า ตาหนึ่งมองข้างหน้าตาหนึ่งมองข้างหลังแม้แต่หลับลืมตาไว้ข้างเสมอ ต้องมีสติทุกเวลา ถ้าเป็นนักการเมืองและนักการทูต เวลาจะพูดอะไรให้ระมัดระวัง กับอีกคำมัน ถ้าอยากเป็นนักการเมือง ต้องคิดเอาแต่ได้ไว้เสมอ ถ้าได้มากกว่าเสีย ก็ฉวยเอาไว้ก่อน แต่ถ้าได้โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย ดีที่สุด เขียนในหนังสือนี่นะคะ หน้า29ค่ะ ที่ฉันผมนั่งนึก เอ๊ะ ตอนนั้นเขียนไปได้ยังไง ตอนนี้ก็ยังสอนกันได้นะนักการเมืองคิดเอาแต่ได้ไปกัน ได้มากกว่าเสียถ้าได้มากกว่าเสียก็เอาเลย แต่ถ้าได้เลยโดยไม่ต้องเสีย ถือว่าเป็นนักการเมืองที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นในฝันนี่ ดิฉันไม่ตั้งใจนะคะจะสอนนักการเมืองแต่ที่คั่นไว้เนี่ยทุกประโยค เป็นเรื่องของนักการเมืองและนักการทูตสมัยก่อนเขาสอนกันไว้ ที่ซ่อนไว้ในระหว่างบรรทัดคือใครเรียน รัฐศาสตร์การทูต ลองมาอ่านดู เพราะดิฉันจำสำนวนจากพระองค์วันจาก คุณหลวงวิจิตรวาทการ และนักการเมืองสมัยก่อน อย่างเช่นปรินบิสมาร์กอย่างที่บอกแล้ว เมื่อปรินบิสมาร์กพูดอะไร ยุโรปท่านยุโรปขณะนี้ก็คือ EU นี่ค่ะเยอรมันตอนนั้นแค่เป็นรัสเซีย แต่รัสเซียปรินบิสมาร์กสามารถรวมมาเป็นเยอรมันได้ ถามว่าปรินบิสมาร์กคิดอะไร และพูดอย่างไร จึงสามารถรวมรัสเซียเป็นเยอรมัน และเป็นชาติมหาอำนาจมาจนปัจจุบัน ต่อไปคงจะเล่าว่าสำนวนในเรื่องนี้ พูดถึงนักการเมือง ว่าอย่างไร และ กับอีกเรื่องหนึ่งที่ขำ เมื่อถึงตอนที่จะตั้งเสนาบดี อ่านแล้วก็สะดุ้งเหมือนกันก็ยังไม่รู้ ว่าใครจะคิดยังไงแต่ เมื่อ60 ปีที่แล้ว เด็กผู้หญิงจะว่าเด็กพ่อดิฉันก็อายุมากกว่าเขาตอนนี้60 ปีเด็ก20 คนเลย ได้พูดถึงการแต่งตั้งเสนาบดีว่า เสนาบดีในยุคนั้นเขาคิดอะไร เขาทำกันอย่างไร วันนี้การอ่านหนังสือ จึงไม่ใช่อ่านเพียงเพื่อรู้ว่าพระเอกนางเอกเป็นอย่างไร คนเขียน ต้องรู้ว่าเส้นทางชีวิตของพระเอกหรือนางเอกนั้น อาชีพอะไร ถ้าเป็นนักการเมือง เขาคิดอย่างไร การอ่านเล่มนี้ทำให้ดิฉันนึกไปอีกตอนหนึ่ง คือเงินตราประกาศสิทธิ์ซึ่งเมืองไทยเคยผ่านมาแล้วและกำลังจะผ่านอยู่ขณะนี้ เราจะไปดูว่า ตอนนั้น เศรษฐกิจมันเกิดอะไรแล้วก็คิดอะไร บันทึกไว้ ในนวนิยาย และคุณ ต้องกลับไปอ่านในระหว่างบรรทัด และจะได้ความคิดเป็นของตัวคุณเองขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ